สวัสดีทุกคนค่ะ เราจะเจอกันทุกสิ้นเดือน งั้นก็ติดตามกันเอาไว้นะคะ การดูดวงเป็นการอ่านการจรของดวงดาวในแต่ละเดือน ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ การที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่ายังมีดวงที่พื้นชะตาเดิมอีก และสำหรับบางเคสที่กูว่าสิ่งที่เตือนจะเกิดขึ้น ถึงเวลานั้นน่ะ อยากให้ทุกคนน่ะตั้งสติให้ดี ตั้งรับปัญหาให้ดี ทุกคนแก้ไขได้ แล้วก็อยากแนะนำให้นำหลักธรรมะมาช่วยในการดำเนินชีวิตประจำวัน ดังที่พระท่านพูดว่า เมื่อเกิดทุกข์ก็ต้องดับทุกข์ ให้ใช้มรรคมีองค์แปด หลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ ให้หาข้อมูลดูใน Google นะคะ และลองปฏิบัติกัน เพราะเวลายามที่เราเกิดปัญหาเมื่อไหร่อ่ะ มันก็จะมีความทุกข์เกิดขึ้น ไม่ว่าปัญหาใดๆทั้งสิ้น ทุกข์ ความทุกข์ไม่มาแล้ว ทีเนี้ยลองนำหลักธรรมะผู้มาใช้ดูค่ะ จะช่วยให้ความทุกข์ของคุณเนี่ยเบาบางลงไปได้นะ บางคนก็คือไม่มีความทุกข์เลย ต้องลองดูค่ะ ทีนี้ก็มาพูดถึงดวงของเดือนพฤษภาคมกันบ้างว่า ชาวราศีกันย์เป็นยังไง ณ เวลานี้ชาวราศีกันย์ก็ยังมีดาวเกตกุมลัคนาอยู่ แล้วก็มีดาวจันทร์ร่วมอยู่ด้วย ทำให้ชาวราศีกันย์เนี่ยจะเป็นคนหงุดหงิดง่าย อ่อนไหวง่าย ลังเล ไม่แน่ใจ แล้วก็มาความมีวิตกกังวลกัน บางคนก็อาจจะดูค่ะ ดูมือถือ ดูโทรทัศน์ เห็น เห็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็อยากจะไปไหว้ไปขอพรอะไรประมาณนี้นะ และพอวันที่ สิบ พฤษภาคม ดาวอังคารคุณย้ายไปที่ราศีกรกฎเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วัน อยู่ในตำแหน่งราภะ ก็หมายความว่า งานคุณที่เคยไปทำมาที่ไปแก้ไขก่อนหน้านี้ที่มันติดขัดหรือแก้ไขปัญหาจะส่งผลสิ่งตอบแทนให้กับคุณ หมายความว่า อืม อาจจะทำให้คุณมีความสุขกับงานก็ได้ หรือบางคนอาจจะเป็นเงินพิเศษ รายได้พิเศษอะไรจากบริษัทก็ได้ เพราะว่านโยบายแต่ละบริษัทที่จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือผลตอบแทนของคนจะไม่เหมือนกันเหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องดูกันไปแต่ละบริษัทละกัน แล้วก็ถ้าใครอยากจะลงทุนทำอะไร เอ่อ ขอบอกว่า เอ่อ ไปดูดวงนะคะ จะได้รู้ว่าเรามีดวงทำธุรกิจได้ไหม ถ้ามีก็ทำ แต่ถ้าไม่มีเนี่ย ก็เอานำเงินที่คุณเก็บมาเนี่ย ไปซื้อเป็นพันธบัตร สลาก กองทุนรวม ออมทองก็ได้ ไม่แนะนำให้ไปออกดอกนะ ไม่คุ้ม อันนี้ก็ขอเตือนไว้นะคะ อ่า แล้วพอวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเนี่ย ดาวที่คุณจะย้ายไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ดาวมฤตยู ในตำแหน่งศุภะ ก็มองว่าในช่วงเวลาระยะเวลา สามสิบ วันเนี่ย คุณน่าจะมีแบบก็ได้นะปัญหาเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะ อันนี้เป็นบางเคสนะ แล้วก็การเดินทาง ที่มองเห็นน่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการเงิน หรือคุณอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง บางคนก็ มีค่าใช้จ่ายเกิดจากการที่ ซื้อของ ซื้ออะไรมา แต่ไม่ตรงปก มันก็เป็นไปได้นะ เพราะมฤตยูนี่ก็คือปุบปับฉับพลัน คือเป็นอะไรที่กลมๆ มันสามารถพลิกได้ เหมือนลูกบอลเห็นไหมคะ มันก็พลิกได้ตลอดเวลา เท่ากับว่าการเงินคุณก็พลิกได้ตลอด หมายความว่า และอย่างคืออาจจะมีคนมายืมเงินคุณก็ได้ หรือ คุณไปทวงเงินใครแล้วเขาไม่ให้ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นเลย มองค่ะ มฤตยูคือ ดวงดาวที่เป็นลูกกลมๆอ่ะ มันสามารถพลิกได้ตลอดเวลา อันนี้ ก็ต้องไปดูกันแต่ละเคสนะคะ อ่า แล้วทีนี้ดูที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ย ดาวเกตคุณจะย้ายมาอยู่ที่ ลัคนาราศีสิงห์ละ ทีนี้ ตรงเนี้ย หมายความว่าคุณน่ะ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หกสิบ วันเนี้ย คุณอาจจะได้ พบเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยที่คุณไม่คาดคิด หรือคุณจะได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยไม่คาดคิดก็ได้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หนุนดวงคุณด้วย ที่หนุนดวงคุณ และช่วยเหลือคุณด้วยนะ ในกรณีที่ติดขัดบางเรื่อง และที่มองตรงนี้ต้องเป็นคนที่ ทำความดีไว้ แล้วก็ทำบุญนะ และสัมพันธ์ก็ได้นะ มีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ อย่างเช่นที่คุณอาจจะไปขอพรอะไรก่อนหน้านี้ อาจจะมาสำเร็จในช่วงนี้ก็ได้ ในช่วง หกสิบ วันเนี้ย แต่ต้องบอกเป็นบางเคสนะคะ อ่า นี่ก็ว่ากันไป แล้วทีนี้ก็ให้มาดูอีกดีจุดหนึ่ง อย่าลืมนะคะ สองปีครึ่งเนี่ย คุณยังมี ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของ ปุตตะคุณ เท่ากับว่า โทษนะคะ ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยอยู่ในเรือนอริ เท่ากับว่าในสองปีครึ่งอะ ไม่ว่าจะเป็นบุตร บริวาร หรือคนที่คุณรับผิดชอบอยู่ เพราะว่าแต่ละเคสนี่อาจจะรับผิดชอบไม่เหมือนกัน ว่าอาจจะเป็นรับผิดชอบหลานอยู่ อะไรประมาณนี้ บุตรบุญธรรมเอ่ยเลย เอ่อ เขาจะส่งก็จะมีปัญหาคุณน่ะไปตามแก้ไขตลอด หรือช่วงนี้สองปีอาจจะดื้อก็ได้ พูดอะไรก็ไม่ค่อยฟัง คุณก็พยายามหา แต่คือว่าคุณแก้ไขได้นะ พยายามหาวิธีคุยกับเขา เพราะว่าเด็กสมัยนี้เขาจะมีความคิดเป็นของตัวเอง ถ้าคุณเข้าใจเขาอะ นาคิดว่าปัญหามันไม่น่าใหญ่โต อันนี้ก็ ก็ว่ากันไปแต่ละเคสนะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะเคสไม่เหมือนกันนะ ปัญหาเกิดจากอะไร ก็ว่ากันไปแล้วกัน ทีนี้มาเรื่องของการเงินมั่ง เออ มองว่าการเงินคุณก็จะหมดกับการใช้จ่าย ค่าเดินทางให้ผู้หลักผู้ใหญ่ อ่า แล้วก็นะ ซื้อของออนไลน์ ก็ยังมี มีซื้อของออนไลน์อยู่เลย อืม แล้วอีก แล้วก็ค่าใช้จ่ายในค่าเทอมเดือนเนี้ยทุกราศีแหละ ค่าเทอม ค่าเสื้อผ้าลูกหลานบริวารทั้งหลายอะที่เรารับผิดชอบนะ อันเนี้ยทุกคนนะที่เห็นอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็ยังอยู่อีกนิดนึงคือช่วงเนี้ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะ ดาวพุธคุณเองเนี่ยพักองศาให้ระวังเรื่องคำพูดของตัวคุณเอง คำพูดของคุณนะอาจจะเป็นคำพูดที่คุณพูดไปไม่มีอะไร แต่คนฟังเขาอาจจะเข้าใจความหมายตีความหมายผิดก็ได้ เพราะพูดพักเนี่ยมันจะส่ง เอ่อ เรื่องคำพูดคุณจาเราจะก็เรียกนะติดขัด ไม่สามารถที่จะเขาเรียกสื่อสารให้คนเข้าใจได้ แล้วก็เรื่องเอกสารต่างๆก็ติดขัด ไม่คล่องตัว รอสักวันที่ห้าไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้น อันนี้ก็ใจเย็นหน่อยนะคะ ทีนี้เราก็ดูเรื่องของความรักมั่ง ความรักอะตอนนี้ดาวปัตตานีอะคุณอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย ดาวปัตตานีอยู่ในเรือนมรณะ ก็มองว่ามันตีได้สองกรณีนะ คือปัตตนิมรณะเนี่ย ปัตตนิเนี่ย มือในเรื่องของถ้าใครมีคู่ครองที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกเนี่ย เขาอาจจะมีการติดต่อการเดินทางต่างประเทศก็ได้ หรือย้ายสำนักงานไปทำงานต่างจังหวัดก็ได้ ย้ายสาขาก็ได้นะ อันนี้คือมองได้ดี แต่ถ้ามองในด้านที่ด้านเสียเนี่ยคือว่าคู่ครองคุณน่ะอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือจะต้องมีการรักษาอยู่นึงที่ผ่านมาเคยเป็นอะไรก็ยังอาการก็ยังทรงตัว แล้วบางคนน่ะก็จะมีพลัดพรากกับญาติพี่น้อง คือไม่ได้อยู่กับญาติพี่น้องก็ได้ในช่วงปีหนึ่งที่มองมองประมาณนี้ หรือในเวลานั้นน่ะ ครอบครัวคุณก็อาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะ ญาติพี่น้องคุณเองก็คุณไม่สามารถที่พึ่งพาเขาได้ คือเขาให้ความช่วยเหลือคุณน้อยเอางี้ค่ะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะ แล้วก็หมายถึงว่าสุขภาพของญาติพี่น้องก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าใครจะซื้อบ้านรถที่ดินอะไรเนี่ยส่วนใหญ่บ้านรถเนี่ยจะเป็นมือสองซะมากกว่า อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยว่าถ้าใครไปซื้อรถเนี่ย รถถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย รถอาจจะมีตำหนิ ถ้าป้ายแดงมีตำหนิแน่ๆ อันนี้ก็ต้องระวังกันนะ เพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยก็ไม่รู้นะ เผื่อคนอยากได้รถก็จะได้ประมาณมือสอง อันนี้ก็ต้องระวังกันไป แล้วก็ถ้าคนมีคู่ช่วงนี้เลยมองว่า เอิ่ม สำหรับบางคนน่ะ สำหรับบางเคสดีกว่า นะว่า ความรักน่ะ ตอนเนี้ย มีดาวศุกร์กับมันจะสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องของดาวศุกร์กับมฤตยูร่วมกัน จะมีการหึงหึงหวงเกิดขึ้น และมีการน้อยอกน้อยใจกัน และบางทีเนี่ยบางเคสแล้วกัน น่าจะมีปัญหา อาจจะทะเลาะกันได้ ถ้าเป็นตามนั้นจริงๆ ขอให้ทุกคนน่ะใจเย็นๆ คุยกันด้วยเหตุและผล หากึ่งกลางกันให้ได้ ปัญหานั้นจะได้ไม่ใหญ่โต เราก็เห็นตามข่าวแล้วนะคะ ที่ปัญหาเรื่องความรักที่การหึงหวงกันนะ แล้วมาตบมาตีกันนะ อันนี้ก็เตือนสติทุกคนละกัน แล้วสำหรับคนที่ คนโสด ที่อยากจะหาคู่ครองเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีเข้ามา แต่คนให้ดูดีๆ ใช้ระยะเวลาในการดู คือคุณคุยกันได้ปกติ แต่ถ้าคุณจะหาคู่ชีวิตเนี่ย นะเตือนสักนิดว่า มันมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบ หนึ่ง ครอบครัวเขา ครอบครัวคุณ นิสัยของคนสองคนเข้ากันได้ไหม ไลฟ์สไตล์อ่ะ แตกต่างกันหรือเปล่า แค่นิสัยเนี่ย บางทีอ่ะ ตอนเป็นแฟนกันน่ะ นิสัยพระเอกนางเอกไหม พอเป็นนิสัยพระเอกนางเอกปุ๊บ ตัดงานไปปั๊บ ก็จะเห็นละ นิสัยอีกนิสัยหนึ่ง อันนี้ดูกันใช้เวลาหน่อย ไม่ต้องรีบร้อนหรอก ถ้าดวงคุณมีคู่ยังไงก็มีคู่ และสำหรับคนที่หาคู่ผ่านแอปนะ ตอนนี้ก็มีข่าวแล้วนะเห็นไหม ให้ระวังดีๆ พวกสแกมเมอร์ มีทั้งหญิงทั้งชายนั่นแหละ แล้วสำหรับคนที่ ความรักผิดหวังมาตลอดเนี่ย นะ แนะนำให้ไปดูดวงเถอะ ไปดูว่าเรามีคู่ดีไหม ถ้ามีคู่แล้วไม่ดีเนี่ย นะไปโฟกัสในเรื่องของ การงานการเงินเถอะ แล้วก็ไปดูแลพ่อแม่เถอะ คุณจะมีความสุขนะ หาเงินคนเดียวใช้คนเดียวเนี่ย อยากไปเที่ยวประเทศไหนก็ไป อันเนี้ยนะว่าจะเป็นความสุขมากกว่าเลย อันนี้ก็ให้ทุกคนไปพิจารณากันเองนะ ในแต่ละเคสนะคะ ทีนี้มาเรื่องของสุขภาพบ้าง เรื่องสุขภาพเนี่ย ให้ระวังเรื่องของ ปากก็คือ ร้อนใน กัดริมฝีปากตัวเอง โรคกระเพาะ ปวดท้อง ท้องอืด ท้องไส้ ท้องเสียอะไรกันว่ากันไป ฟัน กระดูก เข่า เส้นประสาท น่อง หน้าแข้ง แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับมฤตยูด้วยนะ แล้วก็ความเครียดทั้งหลาย ความเครียดทุกคนน่ะน่าจะมีวิธีคลายเครียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่านั่งสมาธิก็ช่วยได้นะคะ ทีนี้เรื่องสุขภาพเนี่ย ทุกคนมีการตรวจโรค ตรวจสุขภาพประจำปีใช่ไหมคะ ทุกคนจะเห็นว่าน้ำตาลไขมันคุณสูงไหม ถ้าน้ำตาลไขมันคุณสูงเนี่ย มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆได้ ก็อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปออกกำลังกายเถอะ การออกกำลังกายที่บาดเจ็บน้อยที่สุดคือการเดิน เดินวันห้ากิโลสักหกเดือนเนี่ย นะว่าจะเห็นผลว่าน้ำตาลไขมันลง ถ้าต้องลองไปทำดูนะ แล้วถ้าลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เลย เพราะอะไรเปล่า อีกหน่อยอ่ะพวกเราจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ คนมีลูกมีหลานเนี่ยไม่น่าไม่ห่วงหรอก คนโสดนี่แหละ ต้องทำให้ตัวเองแข็งแรง ไปไหนมาไหนคนเดียวจะได้คล่องตัวด้วย แล้วสำหรับคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน ร่างกายจะได้สดชื่นด้วย ทีนี้ก็ขอเตือนเรื่องการไปดูหมอนะ การไปดูหมอเนี่ย แล้วถ้ามีคนทักว่า คุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ เข้าใจว่าทุกคนถูกทักเนี่ยจะต้องมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น คือนะแนะนำว่าหนึ่ง ถ้าเป็นงั้นจริงหนึ่ง คุณไปทำบุญนะคะ ถวายสังฆทาน คุณจะได้สบายใจ สอง กลับไปหาพ่อกับแม่ หรือคนที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะไปขอพร ไปล้างเท้าท่านจ้ะ และเอาน้ำล้างเท้ามาอาบ สาม ผ้าถุงแม่คุณอะครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า สี่ ของใกล้ตัวคุณเลย สวดมนต์นั่งสมาธิ แต่สิ่งนี้ที่ทำเนี่ย ต้องใช้ระยะเวลา ระยะเวลาในการปฏิบัติ ต้องสะสมไว้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย แล้วพวกคุณจะรู้เองว่าช่วยได้หรือเปล่า ต้องลองทำดูนะคะ สุดท้ายเนี่ย นักก็มองว่าชีวิตน่ะ คือการเดินทาง ถนนของแต่ละคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้ อย่าท้ออย่าถอยนะ คุณจะผ่านชีวิตไปได้ทุก คุณจะผ่านไปได้เนี่ย ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้นอีกระดับหนึ่ง ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ จงยิ้มให้ตัวเอง ไม่ต้องรอยิ้มจากคนอื่น ยิ้มของตัวเองอ่ะ จะเป็นพลังงานบวกให้พวกคุณต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆได้ อยากฝากบอกกับทุกคนว่าจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณแต่คนสะดวก จะทำให้เกิดปัญญา มีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เข้ามากระทบตัวพวกคุณนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอบคุณค่ะ